ภาคเหนือเราอ่ะฝุ่นเยอะนะใช่ปะหมอกควันเยอะค่า พี เอ็ม ก็เยอะนะครับทำให้สุขภาพหรือปอดเราไม่ดีเราจะไปซื้อเครื่องกรองก็ราคาแพงวันนี้ผมจะมานำเสนอการทำ DIY ทำเครื่องกรองเองใช้ในบ้านโดยราคาถูกราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ผมซื้ออุปกรณ์ที่ไหนอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยใช้งานได้จริงนะเอาไปใช้ในห้องอากาศเราจะได้บริสุทธิ์ปอดเราจะได้สะอาดสะอาดไปอุปกรณ์นะครับอย่างแรกที่ต้องมีเลยนะครับตัวกรองอากาศนะครับตัวนี้ ผมก็ซื้อมาจากของเสี่ยวมี่เป็นกรองอากาศเสี่ยวมี่ไปเดินหาได้เลยครับอยากได้ถามเขาเลยอยากได้กรองอากาศกลมๆแบบนี้นะครับแบบกลมจะทำงานได้ดีที่สุดนะครับแบบแบนนั้นมันจะแบบแบนก็มีนะครับแต่ผมแนะนำให้ไปหาซื้อกรองอากาศแบบกลมนะครับไอ้พวกนี้ก็คือใส่กรองอากาศของเสี่ยวมี่แหละราคานะครับผมซื้อมา หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาทนะครับเดี๋ยวผมขึ้นบิลให้ดูนะนี่แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวพัดลมดูดอากาศนะครับดูดอากาศจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้ผมก็ซื้อมาจากแอปส้มนะครับแอปฟ้าแอปส้มมีขายหมดนะครับอ่าตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทพร้อมส่งมาเลยนะครับพร้อมค่าส่งอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยผมสั่งมานะครับตัวนี้ถ้าอยากจะเอาไปสั่งก็แคปรูปเลยเดี๋ยวผมยืนไว้อ่าแคปรูปแล้วก็เอารูปไปค้นหาแล้วก็กดสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลักการทำงานต่างๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายระหว่างผมกำลังทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับทำเป็นเครื่องกรองอากาศแบบไหนเดี๋ยวไป มาถึงขั้นตอนการทำเลยครับ DIY หลังจากเราซื้ออุปกรณ์มาหมดแล้วนะผมจะทำแบบนี้นะครับ ผมต้องการเจาะรูนี้ นะครับเจาะรูนี้ เพื่อจะให้ไอ้ตัวเนี้ยลงไปพอดีนะครับอ่าเพื่อใช้พัดลมตัวเนี้ยดูดอากาศภายในตัวเนี้ยนะครับเพราะว่าอากาศภายในเนี้ยจะถูกกรองจากแผ่นกรองเรียบร้อยแล้วแต่อีกส่วนสำคัญเลยนะครับถ้าเจาะนี้เสร็จต้องปิดตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราก็จะมาปิดโดยใช้ซิลิโคนที่เรามีนะปิดแล้วก็หากระดาษหรืออะไรแข็งๆนะครับอันนี้ก็ไปหาใช้กันแล้วนะครับจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดอะไรก็ได้มาปิดได้เลยเดี๋ยวเราทำก่อนนะครับก่อนอื่นผมจะเจาะนะครับตามรอยที่มันให้เจาะให้เลยนะตัวนี้ เจาะไปเลย อันนี้จะยากหน่อยนะต้องหาเครื่องมือคัตเตอร์แข็งๆหน่อย โอเค อ่ะเราก็ตัดมาได้แล้วนะครับนะ จะใหญ่กว่านี้หน่อยไม่เป็นไรครับเพราะว่าช่วงบากมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวพัดลมนะพัดลมเขาก็จะให้สาย มาเลยนะครับ หาพัดลมที่มีสายให้มาแบบนี้นะครับเวลาเราซื้อนะเพราะว่าบางเจ้าเขาก็ไม่มีสายแบบนี้ให้เราต้องมาต่อเองอย่างนี้เขามีสายมีสวิตช์ให้สะดวกเลยซื้อพัดลมมาก็ ดูให้มีสายมีสวิตช์แบบนี้ เราเสียบปลั๊กก่อน เราจะดูว่าพัดลมดูดฝั่งไหนเป่าฝั่งไหนนะเดี๋ยวเราเปิดก่อน โอเค ฝั่งนี้เป่าลมออกนะครับ ฝั่งนี้ดูด ดูดนะครับอ่าเราต้องเอาฝั่งดูดลงไปนะครับ โอเคเดี๋ยวปิดก่อน ฝั่งดูดคือลงไปแบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้ ตำแหน่งการทำงานมันจะอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเอาซิลิโคนยิงอีกทีนะ แต่ก่อนที่เราจะยิงอันนี้เดี๋ยวเราปิดอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อไม่ให้มีรูโบนะครับต้องปิด อันนี้ก็เอาง่ายๆนะครับใครมีอะไรก็เอามาติดเอาเองได้เลยเดี๋ยวผมนี่ ใครอยากให้สวยก็ไปตัดให้เป็นวงกลมก็ได้นะครับแต่ผมจะแปะอย่างนี้เลยเอาซิลิโคนนะครับยิงก็เยอะเลยโอเคได้ไปแล้วครับ นี่เลยครับวาง จากนั้นก็รอให้มันแห้ง เราก็ประกอบตัวนี้ลงไปเลยนะครับแค่นี้นะครับ เทสอีกที ว่าฝั่งไหนดูด เดี๋ยวใส่ไปผิดนะครับ เราต้องการให้ฝั่งดูดอยู่ข้างในนี้นะ ฝั่งที่มันดูดอากาศนะครับฝั่งนี้เป่านะ ให้ดูก่อนนะครับอ่า นี่นะ นี่นะเป่าคือฝั่งนี้นะโอเค สวมเข้าไปนะครับ นี่เลยตำแหน่งแบบนี้เลยครับ โอเคเดี๋ยวผม สำคัญสุดช่องอากาศนี้นี่นี่บริเวณนี้ครับอย่าให้มีอากาศเข้าไปบริเวณนี้ได้นะครับเราต้องการให้อากาศข้างนอกบริเวณห้องเราเนี่ยเข้าผ่านตัวกรองนี้เท่านั้นนะ นะครับพออากาศที่ ปนเปื้อนฝุ่น พี เอ็ม ปนเปื้อนควันอะไรต่างๆเนี่ยให้มันผ่านตัวนี้นะครับผ่านเข้าไปปุ๊บนะครับพัดลมตัวนี้ดูดอากาศที่ผ่านในนี้ไปมันก็จะเป็นอากาศที่สะอาดออกมานะครับออกมาในห้องเรานะครับมันก็จะเป็นการกรองหลักการทำงานของเครื่องกรองอากาศก็แค่นี้ครับแต่ที่ราคาแพงนี่เขาอาจจะ มีระบบอย่างอื่นออโต้อะไรต่างๆนะโอเคแต่อย่างนี้เราทำแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับราคานี้ใช้ได้ไม่แพ้กันละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ยิงซิลิโคนปิด เพื่อไม่ให้ มีอากาศเข้าไป โอเคนะครับ เก็บหน่อยนะเอานิ้วเก็บหน่อยนะครับ ใส่ถุงมือนะครับเวลาเก็บจะได้ไม่ต้องเลอะไปล้าง แค่นี้นะครับก็เป็นตัวกรองอากาศของเราได้แล้วรอมันแห้งรอกาวซิลิโคนพวกนี้แห้งนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด test กันนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงอีกทีนะครับ โอเคกาวก็แห้งแล้วครับพร้อมเอาไปลองนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดเลยนะครับว่าอากาศมันจะต้องถูกดูดจากบริเวณนี้เท่านั้นนะครับนะเปิดเลย เสียงก็ไม่ค่อยดังนะครับเอาไว้ในห้องนอนตรงปลายห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นก็ work อยู่นะครับเสียง อ่าฝั่งนี้คือ นะครับดูนะครับฝั่งนี้คือลมออกนะเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้คือลมออกนะครับ ฝั่งลมเข้าบริเวณนี้เท่านั้นนะครับบริเวณกอง อากาศนะครับตรงนี้นะครับทดสอบนะครับว่าดูดหรือเปล่าดูดนะครับ เดี๋ยวลองปิดนะครับ อ่าโอเคแสดงว่าอากาศเข้านะครับโอเค นะครับอากาศเข้าที่นะครับน่าเอาอากาศเข้านี่แหละครับหลักการทำงานของเครื่องกรองอากาศนะครับก็คือเอาอากาศที่มีนะครับภายในห้องเราเนี่ยคือที่มี ฝุ่นละอองต่างๆในห้องเรานะครับเข้ามากองไว้ในกองตัวนี้นะครับเสร็จแล้วตัวลมตัวนี้ทำหน้าที่ดูดอากาศหลังจากกองเสร็จเป็นอากาศบริสุทธิ์แล้วออกมาตรงนี้เป็นอากาศบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่เข้ามาแทนที่อากาศที่มันมีฝุ่นปนเปื้อนอยู่หลักการมีแค่นี้นะครับแค่นี้ห้องเราก็สะอาดปอดเราก็สะอาดแล้วนะครับไปลองทำดูนะครับราคาพันกว่าบาทเอง